เจริญพร ท่านผู้มีจิตเมตตากรุณา ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันพุธที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2558 เป็นวันหยุด เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ สำหรับพุทธศาสนิกชนเรานี้ เราเรียกว่าวันกำไรบุญ วันได้โบนัส เพราะว่าถ้าเราต้องไปทำงาน เราก็จะไม่ได้ทำบุญกัน บุญนี้มีความสำคัญกว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายในโลกนี้ เพราะบุญนี้เป็นที่พึ่งของเราอย่างแท้จริง บุญนี้จะติดไปกับเราทุกแห่งทุกหน ไม่ว่าเราจะอยู่ภพใดชาติใด จะมีร่างกายหรือไม่มีร่างกาย บุญนี้จะติดไปกับเรา เพราะเราไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย เราอยู่ที่ใจ บุญที่เราทำนี้ก็อยู่ที่ใจ แล้วก็จะไปกับใจไปกับเรา ถ้าเราไม่มีบุญ เราก็จะขาดที่พึ่ง ที่พึ่งก็เหมือนกับที่พึ่งของทางร่างกาย ร่างกายต้องมีอะไรถึงจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ร่างกายก็ต้องมี อาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัย มียารักษาโรค ร่างกายถึงจะอยู่ได้อย่างปกติสุข ฉันใดใจก็ต้องมีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัย และมียารักษาโรคเช่นเดียวกัน แล้วก็ ที่พึ่งของใจนี้อาหารของใจ เครื่องนุ่งห่มของใจ ที่อยู่อาศัยของใจ ยารักษาโรคของใจนี้ จะอยู่คู่กับใจไปตลอด ไม่เหมือนกับอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มของร่างกาย ที่จะต้องหมดสภาพไปในที่สุด เวลาที่ร่างกายตายไปแล้ว ของต่างๆที่เราหากันมาแทบเป็นแทบตายนี้ ก็เอาไปไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เอาอาหารไปก็ไม่ได้ เอาเสื้อผ้าไปก็ไม่ได้ เอาบ้านไปก็ไม่ได้ เอายารักษาโรคไปก็ไม่ได้ ไปแต่ใจดวงเดียว ถ้ามีบุญก็จะมีทรัพย์สมบัติติดตัวไป มีที่พึ่งติดตัวไป ถ้าไม่มีบุญก็จะไปแบบขอทาน หรือไปแบบนักโทษ ถ้าไปทำบาป ไปตายไปก็ต้องไปรับโทษ ไปติดคุกตารางในโลกทิพย์ คุกตารางในโลกทิพย์เนี่ยเราเรียกว่านรกเนี่ย ส่วนขอทานทางจิตวิญญาณในโลกทิพย์นี้เราเรียกว่าเปรต พวกเปรต พวกนรกนี้ เป็นพวกที่ไม่มีบุญกัน ไม่ทำบุญกัน ในขณะที่มีชีวิตอยู่ มัวแต่ไปทำบาปกัน พอทำบาปก็ต้องไปติดคุกติดตารางในนรก หรือไม่เช่นนั้นก็ไปเป็นขอทาน หรือไม่เช่นนั้นก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆ ไปเป็นหมาเป็นแมวเป็นวัวเป็นควาย สัตว์พวกนี้เขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเหมือนเรา แต่ขณะที่เขาเป็นมนุษย์ เขาไม่สนใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศล เขาสนใจที่จะหาแต่ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง หาอะไรต่างๆมากมายก่ายกอง ด้วยวิธีการกระทำบาป ด้วยการลักทรัพย์บ้าง ด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ้าง ด้วยการประพฤติผิดประเวณีบ้าง ด้วยการโกหกหลอกลวงบ้าง เพราะหลงไปคิดว่าสมบัติต่างๆที่ได้มานี้เป็นสมบัติที่แท้จริงของตน ไม่เคยคิดเลยว่าเวลาตายไปแล้ว สมบัติเหล่านี้กลายเป็นของใครไป เป็นของเราหรือเปล่า หรือกลายเป็นของลูกหลานของคนอื่นไปหมด นี่แหละคือคนที่ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อบุญเชื่อกุศล จะไม่ชอบทำบุญ จะชอบหาเงินเสียดายเงิน เวลาจะทำบุญสักครั้งหนึ่งนี้คิดหลายตลบ เสียดายเงิน เอาเงินนี้ไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ดีกว่า เอาเงินนี้ไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ดีกว่า เอาเงินนี้ไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ดีกว่า เอาเงินนี้ไปเที่ยวดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าการไปทำแบบนี้เป็นความสุขเดียวเดียว พอไปเที่ยวกลับมาบ้าน เงินหมดก็ไม่มีความสุขแล้ว พอไปซื้อของกลับมาบ้าน ของที่ได้มาก็ไม่มีความหมายแล้ว อยากจะได้ของใหม่ๆอีกแล้ว ได้มือถือรุ่นใหม่มาได้ไม่กี่เดือน เดี๋ยวรุ่นใหม่ออกมา ก็อยากจะได้ใหม่อีกแล้ว ก็ต้องซื้อมันไปเรื่อยๆ ซื้อไปอย่างนี้ก็เลยไม่มีเงินที่จะมาทำบุญ เวลาจะมาทำบุญจึงเสียดาย นี่คือลักษณะของคนที่หลงกับทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองต่างๆ คนที่เรียกว่าหลงกับวัตถุ เรียกว่าวัตถุนิยม พวกนี้เป็นพวกหลง ไม่รู้ว่าวัตถุเหล่านี้ไม่สามารถให้ความสุขได้อย่างถาวรอย่างแท้จริง และไม่สามารถเอาติดตัวไปได้ ส่วนทรัพย์สมบัติที่แท้จริงที่ถาวร ที่สามารถเอาไปได้ จะไม่รู้จักกัน เพราะไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คิดว่าการทำบุญนี้เป็นเรื่อง งมงาย เรื่องนรกเรื่องสวรรค์นี้คิดว่าเป็นเรื่องงมงาย เพราะนรกกับสวรรค์นี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นรกเห็นและสวรรค์นี้ต้องมองเห็นได้ด้วยการปฏิบัติธรรมเท่านั้น ถ้าเราปฏิบัติธรรม จิตตภาวนา นั่งสมาธิทำใจให้สงบ แล้วใช้ปัญญาพิจารณา เราจะเห็นเลยว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริง บุญเป็นเหตุของ สวรรค์นรกเป็นเหตุบาปเป็นเหตุของนรก เพราะเราจะเห็นนรกเห็นบุญเห็นสวรรค์ในใจเรานี่เอง ใจเรานี่แหละเป็นผู้ที่เป็นนรกหรือเป็นสวรรค์ขึ้นมา ใจเรานี้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเวทีละครโรงใหญ่ๆที่เราสามารถจัดให้เป็นสวรรค์ก็ได้ จัดให้เป็นนรกก็ได้ จัดให้เป็นเมืองเชียงใหม่เมืองกรุงเทพเมืองพัทยาก็ได้ เวลาเราไปดูละครนี้เขาจะมีการจัดฉากจัดเวที ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นตามที่เขาต้องการให้เราคิดกัน ฉันใดใจของเรานี่แหละคือที่ตั้งของนรกที่ตั้งของสวรรค์ และผู้ที่จัดนรกจัดสวรรค์ก็คือบุญและบาปที่เราทำกันนี่เอง เวลาเราทำบุญนี่ใจเราเป็นยังไง มีความสุขมีความสบายใจ เวลาเราทำบาปนี้ใจของเราเป็นอย่างไร ใจเราวุ่นวายใจเราเดือดร้อน ใจเราวิตกกังวลหวาดกลัวไปกับภัยต่างๆนานา นี่นะใจของเราจัดฉากขึ้นมาแล้ว ด้วยความคิดของเรานี่เองด้วยการกระทำของเรา พอทำบาปแล้วมันก็จะคิดแต่ผลบาป พอทำบุญมันก็จะคิดแต่เรื่องของผลบุญ และเวลาที่เรานอนหลับเราก็จะได้เห็นตัวอย่างของผลของบุญของบาปที่เราทำไว้ ถ้าเราทำบุญเราก็จะฝันดี ฝันว่าได้ไปเที่ยวที่นั่นได้ไปเที่ยวที่นี่ได้ไปพบกับนางฟ้าได้ไปพบกับเทวดาได้ไปอยู่วิมาน ที่วิเศษที่พิสดาร ที่ไม่มีในโลกนี้ นี่แหละคือตัวอย่าง ของ สวรรค์ ที่เกิดจากการทำบุญของพวกเรา และถ้าเราฝันร้ายฝันว่าไป หลงอยู่ในป่าไปเจอเสือสิงสาราสัตว์มาตามกัดมาตามกิน หรือมีขโมยขึ้นบ้านมีโจรมาปล้นบ้านมาลักทรัพย์ มาประพฤติมาแย่งสามีแย่งภรรยาของตนไป อันนี้ก็ใจนั่นแหละเป็นผู้จัดฉากเพราะใจนี่แหละเป็นผู้ไปทำบาป ไปลักทรัพย์ของผู้อื่นไปประพฤติผิดประเวณีของผู้อื่น พอเวลาตายไปการกระทำเหล่านี้มันก็จะย้อนกลับมาหอนเรานั่นเอง นี่แหละคือเรื่องของบุญของบาปเรื่องของสวรรค์เรื่องของนรก อย่าไปหาสวรรค์บนท้องฟ้าไม่มีสวรรค์ไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าอย่าไปหานรกในใต้ปฐพีนี้ขุดลึกลงไปขนาดไหน ก็จะไม่มีวันเจอนรกได้ ถ้าอยากจะเห็นสวรรค์เห็นนรก มาดูที่ใจของเรา การจะดูใจของเราก็คือต้องใช้พุทโธดึงใจกลับเข้ามา ตอนนี้ใจเราไม่ยอมเข้าข้างใน ใจเรา ชอบออกข้างนอก ชอบออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรส ไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆผ่านทางร่างกาย เลยไม่เห็นนรกเห็นสวรรค์ที่กำลังมีอยู่ในใจ จะเห็นก็ตอนที่นอนหลับ เพราะตอนนอนหลับนี้ใจไม่สามารถออกไปทางร่างกายได้ ร่างกายบอกว่าขอพักสัก 4-5 ชั่วโมง ตอนนี้ต้องปิดตาปิดหูไม่รับรู้เรื่องราวต่างๆพอใจไม่สามารถออกไป หารูปเสียงกลิ่นรสได้ใจก็เลยต้องเข้าอยู่ข้างใน พออยู่ข้างในใจก็ผลิตสร้างฉากขึ้นมาสร้างสวรรค์สร้างนรกขึ้นมา จาก การกระทำที่ได้ทำมานั่นเอง ถ้า ทำบุญอยู่เรื่อยๆนอนหลับจะฝันดี ตื่นก็เป็นสุขนอนหลับก็เป็นสุข ถ้าทำบาปเวลานอนหลับก็จะฝันร้ายเวลาตื่นก็จะทุกข์เวลานอนหลับก็จะทุกข์ นี่ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเรา โบราณท่านถึงพูดว่านรกอยู่ในอกสวรรค์อยู่ในใจ นี่แหละเป็นที่ตั้งที่แท้จริง เวลาที่ร่างกายนี้ตายไปแล้ว เวลานั้นจะได้ไปดูหนังจริง เวลานอนหลับนี่เป็นหนังตัวอย่าง สั้นๆไม่กี่ชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมา แต่เวลาไม่มีร่างกายนี้มันจะฝันยาวเลยฝันเป็นปี เป็นร้อยปีพันปี เวลา ฝันร้ายมันก็จะฝันร้ายไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดแรง เหมือนกับหนังที่เราถ่ายไว้ เราก็พอมาเปิดฉายมันก็ฉายไปเรื่อยๆจนกว่าหนังที่เราได้ฉายมานี้ไปถ่ายมานี้มันหมดไป มันถึงจะหยุดฉาย ฉันใดนรกสวรรค์ก็เป็นหนังที่เราฉายกันหนังที่เราไปถ่ายกัน เวลาเราไปทำบาปเราก็ถ่ายเรื่องของนรกมาใส่ใจเรา เวลาเราไปทำบุญ เราก็ไปถ่ายเรื่องสวรรค์มาใส่ใจของเรา แล้วพอเวลาที่เราไม่มีร่างกายอันนี้ ใจมันก็จะฉายหนังให้เราดู หนังที่เราไปถ่ายมานี่แหละ ถ้าเราไปฆ่าเขามันก็จะฉายให้ เห็นว่าเรากำลังจะถูกคนอื่นเขาฆ่าเรา ถ้าเราไปลักทรัพย์ของผู้อื่นมันก็จะฉายว่าผู้อื่นจะกลับมาลักทรัพย์ ของเรา เหมือนกับเวลาที่เราดูหน้าเราที่กระจก เวลาเรายิ้มใส่กระจกกระจกมันก็จะยิ้มกลับมาหาเรา เวลาเราแยกเขี้ยวใส่กระจกกระจกมันก็จะแยกเขี้ยวกลับมาหาเรา นี่แหละท่านถึงเรียกว่ากฎแห่งกรรมเป็นอย่างนี้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นก็จะกลับมาหาตน ให้สุขแก่ท่านสุขนั้นก็จะกลับมาหาตน จะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นปัญหา เชื่อหรือไม่เชื่อมันก็ต้องเกิดเหมือนเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนเช้าและตกตอนเย็น จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็น ประเด็นสำคัญพระอาทิตย์ก็จะต้องขึ้นตอนเช้าและตกตอนเย็นเสมอ ฉันใดการทำบุญก็จะได้สวรรค์เสมอ การทำบาปก็จะได้นรกเสมอ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้เห็น แล้วได้นำเอามาเผยแผ่สั่งสอน ให้แก่พวกเรา เพื่อที่พวกเราจะได้ รู้จักวิธีสร้างสวรรค์ และรู้จักวิธีทำลายนรกให้มันหมดไปจากใจของเรา การทำลายนรกก็คืออย่าไปทำบาป แล้วนรกเก่าๆที่เหลืออยู่เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองหมดไปเอง ส่วนสวรรค์ให้ทำบุญบ่อยๆ แล้วเราจะมีสวรรค์ที่ยืนยาวนาน ถ้าเราได้สวรรค์ระดับของพระพุทธเจ้าก็จะเป็นสวรรค์แบบถาวร พระพุทธเจ้านี้อยู่พระนิพพาน คำว่าพระนิพพานนี้ก็คือสวรรค์ชั้นสูงสุด สวรรค์ถาวร สวรรค์ที่ไม่มีวันเสื่อมไม่มีวันหมด นี่แหละ สิ่งที่พวกเราควรจะทำกัน คือทำบุญกันให้มากๆมีเวลาว่างเมื่อไหร่ให้รีบทำบุญกัน ถึงแม้จะมาวัดไม่ได้ก็ทำบุญได้ เช่นเราจะเอาเงินไปใส่บาตร ถ้าไม่มีพระมาบิณฑบาต เอาเงินใส่กระปุกไว้ก่อน เราบอกว่าเงินนี้เป็นเงินทำบุญ ไม่ใช่เงินของเราแล้ว แล้วพอถึงเวลาที่เราจะมาวัด เราก็เอาเงินที่ใส่กระปุกนี้มาทำบุญได้เลย ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ พอเวลาจะมาวัดมันจะไม่มีเงินมาทำบุญกัน เพราะจะเอาเงินไป ซื้อข้าวซื้อของตามความโลภตามความอยากไปเสียหมด ถ้าเราบังคับตัวเองว่าเราต้องทำบุญทุกวัน เราก็เอาเงินนี้ใส่กระปุกไว้ทุกวัน ตามกำลังของเราใส่มากใส่น้อยตามศรัทธา ถ้าอยากได้สวรรค์ยาวนานก็ใส่ให้มากๆถ้าได้อยากจะได้สวรรค์สั้นๆก็ไม่ต้องใส่มาก เหตุมันอยู่ตรงนี้สวรรค์จะอยู่กับเรายาวนานหรือไม่ยาวนานอยู่ที่บุญที่เราทำมากน้อยแล้วก็บาปก็อย่าทำทุกวันก็อย่าทำบาปรักษาศีลห้าไว้ให้ได้การรักษาศีลให้ รักษาศีลนี่มันง่ายกว่าการไม่รักษาศีล เช่นตอนนี้ญาติโยมนั่งอยู่ตรงนี้ญาติโยมก็มีศีลกันทุกคน ตอนนี้ญาติโยมไม่ได้ฆ่าไม่ได้ลักทรัพย์ ไม่ได้ประพฤติผิดประเวณี ไม่ได้พูดปดโกหกหลอกลวง ไม่ได้เสพสุรายาเมา อันนี้กับการไปทำบาปนี้อันไหนจะง่ายกว่ากัน การไปทำบาปก็ต้องไปหาปืนหาไม้หามีด แล้วก็ไปหาคนที่เราอยากจะฆ่าหรือสัตว์ที่เราอยากจะฆ่า ถ้าเป็นพวกนายพรานก็ต้องเข้าป่าถ้าเป็นพวก ชอบตกปลาก็ต้องออกไปกลางทะเล มันง่ายที่ไหนเวลาทำบาป เวลาไม่ทำบาปนี้ง่ายกับไม่ทำกัน ชอบทำของยากกัน ทำของยากแล้วก็เอานรกมาใส่ใจโดยไม่รู้สึกตัว ถ้าเราไม่ทำบาปเราก็จะไม่มีนรก เวลาเรานอนหลับเราจะไม่ฝันร้าย นี่แหละคือ เรื่องของการไม่ทำบาปขอให้เราทำความเข้าใจว่ามันง่ายแสนง่าย มันง่ายกว่าการทำบาปไม่รู้กี่สิบเท่ากี่ร้อยเท่า ดังนั้นอย่าไปอ้างว่าทำไม่ได้ ง่ายจะตายไปการไม่พูดปดนี่ง่ายหุบปากไว้ไม่พูดเสียมันก็จบ จะไป โกหกได้อย่างไรถ้าเราไม่พูด ถ้าเขาถามอะไรแล้วเราพูดความจริงไม่ได้ก็อย่าไปพูดเท่านั้นเอง หรือถ้าจะพูดก็พูดเรื่องอากาศดินฟ้าไปก็ได้ว่าเอ้ยวันนี้ฝนไม่ตกเลยอากาศมันทำไมร้อนเหลือเกิน ถ้าอยากจะพูดก็พูดไปอย่างนั้นเขาจะถามอย่างไรก็พูดไปอย่างนี้ รับรองได้ว่าเราจะไม่ต้องพูดโกหก ไม่ต้องไปหลอกลวงผู้อื่น แล้วคำพูดของเราจะมีน้ำหนักถ้าเราพูดโกหกบ่อยๆคำพูดของเรานี้จะไม่มีน้ำหนัก จะไม่มีใครเชื่อ เคยได้ยินเรื่องคนเลี้ยงแกะไหมเด็กเลี้ยงแกะ นิทานอีสป สมัยก่อนนี้เด็กๆจะเรียนนิทานอีสปกัน นิทานอีสปนี้จะสอนเรื่องคุณธรรมต่างๆเรื่องของการไม่โกหกเรื่องของการไม่มีความโลภเนี่ย เรื่องนิทานเลี้ยงแกะนี้ก็เรื่องของการไม่ให้โกหก แต่เด็กเลี้ยงแกะคนนี้ชอบเล่นชอบหลอกคน เวลาไปเลี้ยงแกะแล้วก็ออกมาร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีฝูงหมาป่าจะมากัดแกะกินจะมากินแกะกัน ชาวบ้านได้ยินก็รีบมาช่วยกัน แต่พอมาถึงก็เห็นเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะกิ๊ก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 อยู่ ดีใจที่ได้หลอกผู้ใหญ่ นี่ แล้วพอต่อมาครั้งต่อมา มีฝูงหมาป่ามากินแกะจริงๆไปเรียกร้องให้คนมาช่วย ก็ไม่มีใครจะมาช่วย เพราะกลัวจะถูกหลอกอีก นี่แหละคือการหลอกคนนี้เราจะหลอกเขาได้เพียงครั้งเดียว ครั้งต่อไปนี้เราจะหลอกเขาไม่ได้อีก ดังนั้น ถ้าเราอยากจะให้คำพูดของเรา ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับคำพูดของพระพุทธเจ้า ต้องพูดความจริงอย่างเดียว ถ้าพูดความจริงไม่ได้ก็อย่าไปพูด พวกเรานี่เชื่อพระพุทธเจ้าทั้งๆที่เราไม่เคยเจอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตายจากพวกเราไป 2,500 กว่าปีแล้ว แต่ทำไมเรายังเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นความจริงนั่นเอง ถ้าลองพระพุทธเจ้าโกหกเพียงครั้งเดียว รับรองได้ว่าเราจะไม่มาวัดกันอีกต่อไปเลย ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนนี้ไม่เป็นความจริง จะไม่มีใครมาวัดจะไม่มีใครมาบวชเป็นพระกัน จะไม่มีวัดในประเทศไทยจะไม่มีวัดในโลกนี้ นี่แหละความศักดิ์สิทธิ์ของความ มีสัจจะการไม่พูดปดมดเท็จ ดังนั้นขอให้เราพยายามรักษาสัจจะกันไว้ให้ได้ เพราะเป็นทรัพย์ของเรา เวลาเราจะไปยืมเงินคนอื่นถ้าเขาเชื่อความพูดของเราเราจะยืมเท่าไหร่เขาก็ให้เรามา เนี่ยเรียกว่าทรัพย์เนี่ย เราไม่มีทรัพย์เรายังสามารถไปเอาทรัพย์จากผู้อื่นได้ เพราะคำพูดของเรานี้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง แต่ถ้าเราเคยโกหกไปยืมเงินใครแล้วไม่ยอมใช้เขานี่ ครั้งต่อไปจะไปยืมเงินใครไม่มีใครเขาอยากจะให้เรายืมหรอกเพราะเขาไม่เชื่อคำพูดของเรา นี่คือสิ่งที่พวกเราควรที่จะคำนึงกันให้มากๆเรื่องของการพูดปด นิทานอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพูดปดก็คือนายพราน ที่ไปฟันไม้ในป่า ใช้ขวานฟัน แล้วพอดีเหวี่ยงขวานพลาดไปขวานหลุดมือตกลงไป ในบ่อน้ำ แล้วพรานเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น ก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงข้างบ่อนั้นข้างสระนั้น เพราะว่าไม่มีขวานไว้สำหรับมาตัดฟืนเอาไปขายนั่นเอง เทวดาที่อยู่ใกล้ๆสงสาร ก็เลยปรากฏมาเป็นชายคนหนึ่ง แล้วถามว่าเป็นอะไรนั่งร้องห่มร้องไห้ทำไม ชายคนนั้นเขาบอกว่าฝานของผมหลุดมือไปตกลงไปในน้ำ ผมว่ายน้ำไม่เป็นกลัวถ้าลงไปแล้วเดี๋ยวจะจมน้ำตาย เทวดาก็เลยอาสาเดี๋ยวผมจะลงไปงมหาขวานให้ พอลงไปงมครั้งแรกขึ้นมา ก็ได้ขวานเงิน ขวานไม่ใช่เป็นขวานเหล็กของพรานเป็นขวานเงิน แล้วก็เอามาให้พรานพรานก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของผมของผมไม่ใช่เป็นขวานเงินของผมเป็นขวานเหล็ก ครั้งต่อไปก็ลงไปงมใหม่ ก็ได้ขวานทองขึ้นมา เอาขวานทองมาให้ พรานก็บอกไม่ใช่ของผมผมไม่ต้องการผมต้องการขวานเหล็กของผม เทวดาก็เลยลงไปงมครั้งที่สาม ก็เอาขวานเหล็กขึ้นมา พอเห็นขวานเหล็กพรานก็บอกนี่แหละครับเป็นของผม เทวดาก็เลยให้รางวัลของความซื่อสัตย์ ให้ขวานเงินกับขวานทองไปอีกสองอัน พรานก็ดีอกดีใจ กลับไปบ้านก็ไปบอกเพื่อนฝูงว่าวันนี้ไปตัดฟืน ในป่าแล้วขวานหลุดมือลงไปในน้ำมีคนเมตตามางมขวานให้ แล้วก็งมได้ขวานเงินขวานทองก็ยกให้เราด้วย พอพูดอย่างนี้เพื่อนฝูงคนหนึ่งได้ยินก็เกิดความโลภอยากจะได้ขวานเงินขวานทองบ้าง ก็เลยไปที่ในป่าที่ข้างสระนั้นแล้วก็ไปแกล้งฟันไม้ให้ขวานมัน หลุดตกลงไปในบ่อในสระแล้วก็แกล้งนั่งร้องห่มร้องไห้ เทวดาเห็นก็สงสารก็มาถามเหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อก่อนถามว่าเธอเป็นอะไรเธอถึงร้องห่มร้องไห้เขาก็บอกว่า ผมทำขวานตกลงไปในสระ ผมว่ายน้ำไม่เป็น เทวดาก็เลยลงไปงมเอาขวานทองขึ้นมา ถามว่าขวานนี้เป็นของเธอใช่ไหม ใช่ครับผม พอเทวดารู้ว่าชายคนนี้โกหก มีความโลภก็เลยโยนขวานทิ้งกลับไปในน้ำ เธออยากจะได้ก็ลงไปงมเอาเองก็แล้วกัน นี่แหละคือนิทานเรื่องของความซื่อสัตย์ของการไม่พูดปด เราจะได้มากกว่าที่เราจะเสีย อย่าไปเสียดายสิ่งที่เราต้องเสียที่เกิดจากการพูดปดของเรา แต่เราจะได้สิ่งที่เราไม่คาดฝันมาก่อน แม้เวลาที่เราทำอะไรผิดแล้วถูก ถามถูกสอบก็อย่าไปโกหก ยอมรับสารภาพแล้วส่วนใหญ่เราจะได้รับการอภัยโทษ เพราะอย่างน้อยเราไม่โกหก เรายอมรับผิดเรายอมสารภาพ เรามีสัจจะ ทำอะไรผิดไปแล้วถ้าสารภาพนี้มักจะได้ลดการลงโทษ ถ้าไม่สารภาพแล้วเขาพิสูจน์ได้ว่าเราทำผิดก็จะรับโทษเต็มร้อย นี่คือคุณค่าของการมีศีลมีสัจ ที่พวกเราควรที่จะให้ความสำคัญกัน แล้วการดำเนินชีวิตของพวกเรานี้ จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข จะไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนใจตามมา ถ้าเราโกหกนี่เราจะไม่สบายใจแล้ว เพราะเดี๋ยวเรากลัวว่าเขาจะจับได้ เช่นสามีไปเที่ยวกับกิ๊กกลับมาบ้านแฟนถามว่าไปไหนบอกไปทำงาน พอดีแฟนโทรไปที่บริษัท ก็รู้ว่าไม่ได้ทำงาน อย่างนี้แล้วเดี๋ยวแฟนก็โกรธเกลียด และอาจจะต้องเลิกลากันไป เสียครอบครัวเสียลูกเสียเต้าไป เพราะความโลภเพราะความโกหกเนี่ย ดังนั้นขอให้พวกเราระมัดระวังเรื่องวาจาให้มากๆโบราณท่านถึงพูดไว้ว่าวาจานี้มันเป็นลูกน้องเราก่อนที่เราจะพูด ว่าเราสามารถพูดอย่างไรก็ได้ พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าพอเราพูดออกไปแล้วมันจะเป็นนายของเราทันที ถ้าเราพูดว่าวันนี้จะมาวัดเนี่ยมันก็จะเป็นนายมันจะบังคับให้เราต้องมาวัดแล้ว ถ้าเราไม่มาวัดก็แสดงว่าเราเป็นคนเหลวไหล คนเชื่อถือไม่ได้ เหมือนกับว่าเราตั้งใจจะมาอยู่วัด3 วัน 5 วันพออยู่ได้วันเดียวก็ขอกลับบ้านแล้ว อย่างนี้ก็แสดงว่าเราเป็นคนไม่มีสัจจะ ถ้าเป็นสิ่ง ก็ไม่สามารถที่จะ เชื่อถือได้ ดังนั้นความสัจจะนี้เป็นเรื่องสำคัญมากไม่ว่าเราจะให้สัจจะกับใครก็ตาม ให้กับผู้อื่นหรือให้กับตัวเราเองก็เหมือนกัน โกหกคนอื่นนี่ยังดียังง่ายคนอื่นบางทีเขาไม่รู้แต่โกหกตัวเรานี่โกหกไม่ได้เรารู้ว่าเราโกหกตัวเราเอง เช่นบอกวันนี้จะมาวัดพอตื่นเช้าก็ตื่นไม่ไหวก็เลยนอนต่อ อย่างนี้ก็จะ กลายเป็นโกหกไปแล้วต่อไปจะไม่สามารถทำอะไรได้เพราะตั้งใจอะไรจะทำอะไรจะล้มเหลวไปเรื่อยๆจะไม่มีวันที่จะพบกับความสำเร็จในชีวิตได้ จึงขอให้เราเห็นคุณค่าของการมีศีลมีสัตย์ ดังที่มีคำพูดด้วยว่า ให้รักษาสัตว์ยิ่งกว่าชีวิตเสียชีพอย่าเสียสัตว์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าให้สละทรัพย์ให้สละอวัยวะ ให้สละชีวิตเพื่อรักษาธรรม ธรรมก็คือสัจจะนี่เอง หนึ่งในธรรมที่พระเจ้าทรงสอนให้เรารักษาไว้ให้ดี เพราะคนเราจะดีจะชั่วนี้อยู่ที่สัจจะนี่แหละ ถ้าลองโกหกแล้วนี่จะไม่สามารถที่จะทำความดีต่างๆได้เพราะจะโกหกไปเรื่อยๆ จึงขอฝากเรื่องของการมาวัดเพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างที่พึ่งทางใจ ให้ท่านได้นำเอาไปพินิจพิจารณา และปฏิบัติ เพื่อความสุขและความเจริญความอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขทั้งในภพนี้และชาติภพต่อๆไปที่จะตามมา การแสดงก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเทอญ